Hello, welcome to my channel. I jam cat stats ha ha ha.
สำหรับคลิปนี้มาตอบคำถามจากคลิปที่แล้วที่ให้ลองหาประชากร ตัวอย่าง ค่าพารามิเตอร์ ค่าสถิติจากบทความเรื่องปัญหาฝุ่นละอองในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากนิด้าโพล หลังจากนั้นเราจะลองมาดูเรื่องมาตราวัดทางสถิติ ข้อมูลจากครั้งที่แล้วปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งเป็นข้อมูลผลสำรวจจากนิด้าโพลก็คือประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทุกคน เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งจากของประชากร ก็คือประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คนที่ถูกสุ่มมา สำหรับพารามิเตอร์ค่าสถิติตัวแปร ในที่นี้ยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวแปร ตัวแปรที่ว่านี้ก็คือเป็นตัวแปรไฮไลท์ของบทความนี้ก็คืออยากรู้ว่ามีประชาชนเป็นจำนวนเท่าไหร่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละออง เพราะฉะนั้นตัวแปรที่ไปถามหน่วยตัวอย่างนะก็คือประชาชนแต่ละคนก็คือถามว่าคุณได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละอองหรือไม่ จากตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คน ก็สรุปได้ว่ามีร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามหนึ่ง ที่ตอบว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละออง ซึ่งค่านี้เป็นค่าสถิติ ซึ่งมาใช้ประมาณค่าพารามิเตอร์ ก็คือค่าร้อยละของคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละอองในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะจากประชาชนทุกคน ซึ่งในที่นี้เราไม่ทราบค่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญมากในการทำงานกับข้อมูลทางสถิติ นั่นคือประเภทของมาตราวัดทางสถิติ การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราเลือกวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เริ่มต้นกันที่มาตราวัด อันดับแรกคือมาตรานามบัญญัติ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Nominal scale มาตรานี้เป็นระดับพื้นฐานที่สุดใช้สำหรับจัดกลุ่มหรือจำแนกข้อมูลออกเป็นประเภทต่างๆ โดยที่ตัวเลขหรือสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนข้อมูลนั้นเป็นเพียงชื่อหรือฉลากเท่านั้นไม่ได้มีความหมายในเชิงปริมาณ ดังนั้นเราไม่สามารถนำข้อมูลในมาตราวัดนี้มาบวกลบคูณหารหรือเปรียบเทียบว่าค่าใดมากกว่าหรือน้อยกว่าได้ ตัวอย่างของข้อมูลในมาตราวัดนี้เช่นเพศนะแบ่งออกเป็นชายหญิง ถัดมาคือมาตราอันดับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ordinal scale มาตรานี้มีมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาจาก Nominal scale คือนอกจากจะจัดกลุ่มข้อมูลได้แล้วยังสามารถเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากต่ำไปสูงได้ด้วย ทำให้เราบอกได้ว่าสิ่งใดมากกว่าหรือน้อยกว่าสิ่งใด แต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่สามารถบอกระยะห่างที่แน่นอนระหว่างแต่ละอันดับได้ว่าเท่ากันหรือไม่ เช่น คนที่ได้อันดับหนึ่งอาจจะเก่งมากกว่าคนที่ได้อันดับสอง แต่คนได้อันดับสองอาจจะเก่งมากกว่าอันดับสามนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราละระยะห่างระหว่างหนึ่งกับสองกับสองกับสามอาจจะไม่เท่ากัน ตัวอย่างของข้อมูลในมาตราวัดนี้ เช่น ระดับการศึกษา ความพึงพอใจ ขนาดเสื้อผ้า เป็นต้น มาตราวัดอันดับที่สาม คือมาตราอันตรภาค หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า interval scale สำหรับ interval scale ข้อมูลจะมีคุณสมบัติของ nominal and ordinal scale ครบถ้วน และเพิ่มเติมคือช่วงหรือระยะห่างของค่าต่างๆ จะมีความหมายและมีค่าเท่ากัน ทำให้เราสามารถนำค่าเหล่านี้มาบวกลบได้อย่างมีความหมาย แต่จุดสำคัญของมาตรานี้คือไม่มีศูนย์แท้หมายความว่าค่าศูนย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริง ตัวอย่างที่ชัดเจนของมาตราวัดนี้คืออุณหภูมิ การที่อุณหภูมิศูนย์องศาไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความร้อนเลย มาตราวัดสุดท้ายและเป็นมาตรามาตราวัดสูงสุดคือมาตราอัตราส่วนหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ratio scale มาตรานี้มีคุณสมบัติของมาตราวัดทั้งสามประเภทก่อนหน้านี้ครบถ้วน และมีจุดเด่นคือมีศูนย์แท้ การมีศูนย์แท้ทำให้เราสามารถนำข้อมูลมาบวกลบคูณหารและเปรียบเทียบเป็นอัตราส่วน หรือกี่เท่าได้อย่างมีความหมาย เช่นคนน้ำหนัก หกสิบ หนักเป็น สอง เท่าของคนมีน้ำหนัก สามสิบ สำหรับตัวอย่างของข้อมูลที่วัดด้วยมาตราวัดนี้ เช่น น้ำหนัก ส่วนสูง อายุ รายได้ โดยสรุปแล้วการทำความเข้าใจประเภทของมาตราวัดทั้ง สี่ ประเภทมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้อง และตีความผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำ ถ้ามีคำถามฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย